สวัสดีครับสวัสดีเช้าเช้าครับ วันนี้เราออกงานครับนี่เจ้า เอส เจ็ดร้อย มารับตัวนะครับนี่รถตัก ห้าหนึ่งศูนย์ครับ นี่คันนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปส่งให้เขา นี่เรามาแต่เช้าเลยครับแต่เช้าเลย เดี๋ยวจะเอารถขึ้น ไปส่งลูกค้านะครับนี่ ป๋าแกอยู่ ไม่ไกลครับพระพลายชัยครับ แกมีแท่นปูนนะครับแท่นปูน เมื่อวานก็ได้มานี่จัด เจ้ารถตักคันนี้นะครับเพื่อที่จะไปใช้ในกิจการของแก แกก็เลย ให้เรามา ขนย้ายให้ ไปเอาหมูปิ้ง เอาหมูปิ้ง เอายางขยับมาหลังไอ้ฤทธิ์
ได้อย่าง กี่เลยไม่ต้องหนักหลัง
เสร็จจากนะครับไป เอารถ ตักนี้นี้ไปส่งก็ เราก็จะไปเอาหัว นะครับเอาหัวรถ เอาหัวรถที่สุรินทร์ครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูรถตักเขาหน่อย ตัวนี้จะตัวเดียวกันกับของเรานะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ แต่ว่าบุ้งกีเขา ไม่ใหญ่นะครับบุ้งกีไม่ใหญ่เท่าของเรา นี่แรงครับคันนี้เขาลองตักแล้วว่าแรง ตักหินตักทรายในตักหินตักทรายครับตัวนี้ นี่เขาตกลงราคากันเรียบร้อยนะครับตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้ก็ให้เรามา ขนย้ายให้ ราคาก็ตัวนี้เราไม่ทราบนะครับว่าเขาตกลงกันอยู่ที่เท่าไหร่ เรามีหน้าที่ ขนย้ายครับ
จบเท่าไหร่
ไม่รู้
ตักหินตักทรายเนาะ
อืม ตัวเดียวกันกับของเรานี่แหละ
ของเรามือยาว
แต่ของเราเป็นแขนยาวครับ ตักของ ขึ้นรถข้อเกษตรได้ ตัวนี้เขายังไม่ได้ต่อมาครับ แล้วก็บุงกีก็ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ ยางก็ ยางหลังใหม่ นะครับ ยางหลังใหม่ ฮะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันห้าหนึ่งศูนย์
แล้วจะหนักตรงนี้เนาะ
อืม
ตัวกระบอก
หรือว่ามันมีหลายรุ่นไอ้ห้าหนึ่งศูนย์นี่มันมีหลายเวอร์ชั่นไหม
เท่ากันเลยแต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นอาร์มพิเศษ
เอาแล้วขึ้นไปสตาร์ทดูสิ
เอายังไม่ได้
โอ้มาแล้วไปลงนู่นเลย
หลังเนี่ย
เอามานี่ จอดนี่เลย เอามาแล้วครับเสียเจ๊กเสียเจ๊ก เจ๊กลานมัน เดี๋ยวมาขึ้นตรงร่มนี่เลย นี่มีงานเข้ามาแล้วครับวันนี้ก็รับสองงาน นี่แกก็เป็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี ด้วยนี่ ดูและติดตามว่าพอดีว่ารถคันนี้ นะครับที่ป๋าทิมมาเลยมาเลยถอยมาเลย ถอยมาเลย ถอย หัวไว้นี่นะ ขึ้นง่ายครับอันนี้ น้อยอันนี้ยาวใหญ่ครับผมหลบหลบ นี่เอานู่นเลย ไอ้มาทางนี้ไอ้คริส อา เร็ดมานี่ มันติดเสาเนี่ยตุกตุกไปอยู่อะไรตรงนั้น
อันนี้เรียนบ้าง
บอดบอด พับได้
จากแต่
อืม <laughs> แล้วเงี้ยพับ
เทอร์โมเนียน
หน่อย โอ้ ว้า ตัดเปาะจึงเลย โจทย์ให้มาแถวแถวนี้มันจะได้เนียน อ๋อเสียใจ เดินขึ้นเลยบ่ไม่ถอยบ่ ใจ ถอยลง เออเดี๋ยวเนี่ยรอมาไป นี่ชำนาญการแล้วครับเสียใจ อ๋อดูความแรงครับ ของเจ้ารถตัก เลยเลย เลยเลย นี่ต้อง ชำนาญการ ติดติด อ๋อ เลือดนี่ลึกนี่ เดี๋ยว นี่นี่ก็เตรียมรัดเลยครับ
บอดี้เลย
ปิดเกียร์ฟ้าก่อน รัดไอ้โซ่มาเนี่ยไอ้ก้อน ยัดมาตรงเนี้ย อุปกรณ์ตัวรัดเราก็มีนะครับมี ต้องรัดให้ดีนะครับเพราะว่ารถตัก ทำอะไรต้องรอบคอบครับต้องรัดต้องอะไรเพราะว่าเวลาขับมันจะโยก ตีโค้งตีอะไรก็ นี่การขนย้ายเครื่องจักรกล อาตาเธอจิต นี่เราก็ทำการรัดเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้รัดสองชั้นดึงซ้ายขวาครับไม่ให้มันไหลหน้าหลัง นี่คือรัดได้ ส่วนตัวนี้ก็ มัด เผื่อสำรองครับหน้าหลัง เอาเดี๋ยวเราออกเดินทางครับ ตรงนี้ก็ไปที่พระพลาชัยครับพระพลาชัยแล้วก็จะไปที่สุรินทร์ต่อนะครับสุรินทร์ต่อ เอาส่วนคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยครับสวัสดีครับ